กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Stop Loss Weekend นะคะ สัปดาห์นี้ค่ะเราจะมาพูดคุยนะคะถึงประวัติการลงทุนของพี่เปียกณัฐวัฒน์อ้นรัตน์นะคะนักวิเคราะห์ในดวงใจของใครหลายๆคนนะคะ ตอนนี้พี่เปียกนั่งอยู่กับเราแล้วค่ะ พี่เปียกสวัสดีค่
สวัสดีครับ
พี่เปียกสวัสดี
ะ
หมวยครับสวัสดีครับพี่แมนครับ
ครับสวัสดีครับครับ
ค่ะต้อนรับพี่เปียกนะคะกับพี่แมนก็อยู่กับเรามาตลอดอยู่แล้ว
ครับ ครับ ไอดอลผมเลยคนนี้ <laughs> นะครับ
ไอดอลเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ถึงเนื้อถึงตัวกัน <laughs>
ครับ
ค่ะ
ครับ
พี่เปียกจริงๆเนี่ยก็มาวิเคราะห์หุ้นในรายการของ Nation Point เหมือนกันนะหลายคนก็อยากจะรู้ประวัติเหมือนกันนะพี่เปียกนี่โหอยู่ในตลาดหุ้นมากี่ปีแล้วคะใช่ค่ะ
ครับครับ มานานหรือยังอะไรเงี้ยนะครับก็ อยู่ในตลาดหุ้นมาปีนี้น่าจะปีที่29แล้ว
อืม
29
ครับ 29
ครับก็เท่าอายุผมอะครับจริงๆแล้ว
เออ เข้าตลาดหุ้นก็ปี
ได้มากกว่าอายุหมวยหรือเปล่า
เข้าก็ประมาณปี29
ครับ ปี 29
29 ใช่ไหมคะ
ครับเราๆนั้น
ประมาณนั้นนะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ปี
29
<laughs>
29
28 ปีประมาณนั้น
อืมครับ
ค่ะ
หัวอายุ28เองเหรอ
หมวยมากกว่านั้นนิดนึง
อ๋อนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ทำให้รู้อายุเลยคราวนี้พอคำนวณกันไม่ถูกนี่รู้อายุกันหมดเลยครับ
ค่ะประมาณ28ปีเหรอคะพี่เปียก
ประมาณแล้วครับ ประมาณปี29เข้ามาอยู่ที่ตลาดแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็เป็น marketing เสร็จแล้วก็สมัยก่อนเนี่ยเขาจะมี เขาเรียก ตัวสำนักตัวแทน
ค่ะ
อืมครับ
เพราะว่า สมัยก่อนไทยก็เหมือนลาวเหมือนเขมรเนี่ยนะ
ค่ะ
พอมีฝรั่งสนใจเนี่ยเขาก็จะมาเปิดสำนักวิจัย
ครับ ครับ
แต่ว่าเปิดเป็น บริษัทจริงๆไม่ได้ต้องเป็นตัวแทน
ค่ะ
ผมก็ลองเข้าไปสมัครดูก็อยากรู้ว่าฝรั่งมันหาข้อมูลยังไงมันมีอะไรน่าสนใจ
อืมครับ อืมครับ
จากนั้น ก็ย้ายไปที่โบรกเกอร์
ค่ะ
ครับ
โบรกเกอร์ก็ไปทำจริงๆเดิมเนี่ยทำวิเคราะห์หลักทรัพย์
อืมครับตอนเข้าเนี่ยดัชนีอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ค่ะ
ประมาณ 200-300 จุดอ่ะ
โอ้โหเหรอครับโอ้โหใช้เก็บ
โอ้โห
ก่อนซัดดำก่อนอะไร
อ๋อครับ
ต้นๆเลยมาจากข้างล่างเลย
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะคะดัชนี
ก็เจอมาขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงมาเนี่ยครับ
อืมครับ
ค่ะ
เกือบทั้งชีวิต
เรียกได้ว่า เจอมาประสบการณ์ทุกไซเคิลของตลาดแล้วเหมือนกันนะคะ
ครับครับ
ครับ
ทั้งขาขึ้นขาลงขาเหวี่ยง
แล้วก็ ครับเห็นวงจรของตลาดหุ้นวงจรนักลงทุน
ค่ะ
ครับ
เยอะพอสมควรนะครับ
ครับ
วงจรนักลงทุนเป็นยังไงบ้างคะ
ส่วนใหญ่ก็จะมีแมลงเม่าใช่ไหม
ครับ ต้องพอพันขึ้นมาก่อนครับ
ก็ เสร็จแล้วก็ค่อยๆเติบโตขึ้นแล้วก็หายไปโตขึ้นแล้วก็หายไป
ครับ
ค่ะ
Marketing สมัยนั้นนี่เริ่มเขาเริ่มใช้เทคนิคหรือยังครับกราฟเทคนิคไม่น่าจะ
ไม่น่าจะ
ใช่ไหมครับอืม
เป็น service อย่างเดียวเป็น service อย่างเดียวสมัยก่อนผมทำกราฟนี่ผมต้องพลอตเองนะเครื่องคอมพิวเตอร์ไม่มีนะ
อ๋อครับ อืมครับครับ
ต้องพลอตลงกระดาษเลย
อืม
ค่ะ
รุ่นบุกเบิก
แล้วเครื่องมือแรกที่ใช้คือ point figure นะ
อ๋อครับ
ตัวอื่นไม่รู้จัก
ครับ
ทำ point figure เนี่ย XO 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 ขึ้นไปเนี่ย
XO ครับ
อืม
ครับ
ทุกเย็นก็นั่งทำเสร็จแล้วก็เช้าก็ไปบอกลูกค้าว่า
อืม
ตัวนี้ข้ามแนวต้านแล้วจะไปอะไรประมาณนี้
ครับ
ค่ะ ลูกค้าก็งงเอ๊ะมันคืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อืม
ลูกค้าก็ไม่งงรู้แต่ว่าเอาตัวไหนดี
อ่า
อ๋อครับ
อันนี้คือเมื่อประมาณสัก20 กว่าปีที่แล้ว
เขาเล่นแบบนั้นกันตั้งแต่สมัยนั้นเลยครับคือไม่เล่นพื้นฐาน
จนถึง สมัยนั้นนะ
เล่น สมัยนั้นครับ
ค่ะ
หาคนที่เล่นแบบอาจารย์ดรนิเวศไม่มี
ไม่มีเลยอืมครับ
อืม
เพราะว่าสมัยก่อนนี่มันซื้อเสร็จแล้วก็แล้วเวลาซื้อก็ไม่ใช่คอมพิวเตอร์นะ
แล้ว
ครับ
ต้องไปที่กระดาน
ค่ะ
สมัยก่อนอยู่ที่สินธร
อ๋อครับ
ก็ต้องให้ trader เสื้อน้ำเงินเสื้อเทาวิ่งไปเคาะ
อ๋อนี่พี่เปียกอยู่ตั้งแต่รุ่นกระโดนไอ้ตะโกนใส่กันเลยเหรอครับรุ่นนั้นครับ
รู้ไหมว่า เขาเรียกว่า trader นั่นน่ะ
ครับ
ตัวใหญ่ที่สุด
ครับ
กับตัวเล็กที่สุดจะเก่งที่สุด
อ๋อเหรอครับ
ไม่อะคะ
ไอ้กลางๆเนี่ยจะไม่ได้
คือเพราะอะไร
มันต้องไปขึ้นไปบนกระดานใช่ไหม
อ๋อครับ
ตัวใหญ่ก็แหวกเลย
อ๋อโอเค
เคาะเลย
อ่าฮะ
ตัวเล็กก็ใช้มุดเอา
อ่าอ๋อ
ไอ้สูงกลางๆเนี่ย160 70เนี่ยไม่ work
อืมครับอืมแล้ววิวัฒนาการหลังจากนั้นนะครับ
อื ม
ก็เป็นคอมพิวเตอร์แหละ
คอมพิวเตอร์อ่าครับ
ค่ะ
คอมพิวเตอร์แล้วจากนั้นก็มีเรื่องกราฟเทคนิค
อืมครับ
ค่ะแล้วก็
โปรแกรมแรกที่ผมใช้ก็คือ MetaStock นะ
ครับอืม
เสร็จแล้วก็ต่อด้วย BisNews
ครับ
อารมณ์ประมาณนี้ปัจจุบันก็มีเยอะมากมาย
ค่ะ
ครับ
หลายโปรแกรม
ตอน นี้ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มซื้อขายผ่านอินเทอร์เน็ตกันได้แล้วด้วยถ้าหากว่าไม่ใช้ marketing
เดี๋ยวนี้เราสามารถคีย์ได้ ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมคะก็มีหลากหลายช่องทาง
ใช่ใช่ใช่
นะคะนี่ประวัติการลงทุนพี่เปียนี่โห
ครับนี่คือ ประวัติการทำงาน
ประวัติการทำงาน
ครับ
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 อันนี้ไอตอนที่ผมทำงานเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบ เชื่อไหมว่าตอนที่ผมทำงานไงเช้าเนี่ย7 โมงผมอยู่ที่ร้านกาแฟนะ
ครับ
สมัยก่อนไม่มีร้านกาแฟก็เข้าออฟฟิศนั่งอ่านหนังสือพิมพ์ดูกราฟทำนู่นทำนี่ไป
ครับ
ค่ะ
จนถึงอายุ50ตอนนี้นะ
อืมครับ
ก็ยังทำเหมือนเดิม
ยังทำเหมือนเดิม <laughs> โอ้โหครับ
ต้องอ่านหนังสือต้องคุยกับลูกค้า
ค่ะ
คุยกับ เจ้าของบริษัท
อืม
ว่างๆผมก็ตอนนี้ตีกอล์ฟด้วย
อ่าครับ
ค่ะ
ก็บางทีก็เชิญผู้บริหารบริษัทไป
ครับ
ตีกอล์ฟกันหน่อยว่าเอ้ยหุ้นพี่เป็นไงช่วงนี้
ครับ
ประมาณนี้ประมาณนี้นะ
อืม
ค่ะ
ครับก็ต้องบอกเลยว่า เรามาถึงอายุประมาณนี้เราไม่เคยที่จะไม่หยุด เดินอ่ะ
อ่าครับไม่เคยหยุดเดิน
ไม่เคยหยุดเดิน
อืมครับ
ต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลา
แล้วเรามีความรู้สึกว่าถ้าหยุดช่วงไหนเนี่ยมันจะถอยอ่ะ
ค่ะ
ครับใช่ใช่ครับ
จะถอยมันไม่ทันอ่ะไม่ทันเด็กๆเขา
อืมเอ๊ะแล้วหนังสือที่เปียชอบอ่านนี่ชอบอ่านหนังสือประเภทไหนคะ
ส่วนใหญ่เป็นหนังสือพระ
อืม
<laughs> แล้วมันเข้ากันไหมคะกับตลาดหุ้น
คือมันไม่เข้ากันแต่ว่า
ครับ
คือคนเราเนี่ยผมเชื่อว่าอย่างนี้ คือเราจะหมกมุ่นเกินไปถ้าอ่านเกี่ยวกับเรื่องหุ้นนะอยู่เข้าใจใช่ไหม
อืมครับ ใช่ครับใช่
มันต้องมีอะไรมาตัดอารมณ์หน่อย
ค่ะ
อ่า
ตัดอารมณ์ซะหน่อยนึง
ครับ
ค่ะ
การดูแลรายเล็กกับรายใหญ่นี่พี่เปียกดูแลเหมือนกันไหมครับ
จริงๆเป็นคนชอบรายกลางกับรายย่อย
อ๋อเหรอครับ
เพราะว่ามันเหมือนดูแลเพื่อน
อ๋อครับ
ค่ะ
รายใหญ่มันเหมือนเราต้องไปดูแลเจ้านายเราอ่ะ
อ่าฮะอ๋อใช่ใช่
ก็จะเป็นคนละอารมณ์กัน
มันควรจะอารมณ์กัน
ค่ะแล้วพี่แมนล่ะพี่แมนเข้าตลาดมากี่ปีแล้วคะ
อืม ครับ ก็7 ปีครับ
7 ปีใช่ไหมคะ
ถ้า 7 ถึง 8 ปี
7 ถึง
ครับ
8 ปีอุ้ยเท่าอายุหมวยเลย
ครับ ตอน อ่าเด็กไปไหมครับ <laughs> ครับจริงๆตอนนั้นเข้ามานี่ก็เริ่มแรกนี่ก็เริ่มใช้ฉายาแมนเม่าสำราญเลย
แมนเมาสำราญ
นะครับไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้แมงเม่าสำราญ
อันนี้
<laughs> อำเล่นครับครับ
ค่ะ
ก็คือเข้ามาผมก็เล่น VI ไปก่อน คือแรกๆแรกๆเนี่ยเริ่มลงทุนเนี่ยยังไม่รู้เรื่องก็ลงทุนไปก่อน
ค่ะ
แล้วก็
ครับ
เริ่มสลับไปสลับมาครับเทคนิคกับ VI เนี่ยนะครับอยู่ที่ว่าท้ายสุดแล้วท้ายสุดมันมาลงตัวที่เทคนิค ก็คือพอเราเล่นเทคนิค
ค่ะ
ตอนแรกเราอ่านหนังสือแล้วเรารู้สึกเราเป็นนักเทคนิค เล่มเดียวเนี่ยแหละอ่านเล่มเดียวแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยใช่เพราะเราเข้าถูกช่วง
ค่ะ
จังหวะคือตลาดกำลังขึ้นมันก็เลยเล่นได้นะครับมันก็เลยตรงไปตามเทคนิคง่าย ๆ ที่เรารู้ แต่พอถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย มันก็เริ่มเสีย พอเสียเสร็จเราเริ่มรู้สึกว่าสงสัยเราไม่ใช่เทคนิค เราก็เลยมาเล่น
ค่ะ
VI ก็เลยซื้อ VI แล้วก็ทนถือไป แต่ก็ยังดีที่ว่าในช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงของการย่อตัวไง
ค่ะ
ย่อตัวแล้วไปต่อเราก็เลยรู้สึกว่าเออเนี่ยแหละ VI มิน่าล่ะ
ใช่
เป็นหลงอยู่เทคนิคตั้งนานนะครับปรากฏว่าพอมันวิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆครบ1ปีลงมาราคาเท่าเดิม
เออ
ก็เลยกลับมาไม่ใช่ละสงสัยไม่ใช่ละถ้างั้นเราต้องกลับไปเป็นเทคนิคละคราวนี้
อืม
อ่า
ก็เลยเริ่มขุดเรื่องเทคนิคอย่างเดียวเลย
ครับ
อืม
แล้วก็มุ่งไปทางเทคนิคเลย ซึ่งจริงๆผมเรียนทางด้านบัญชีมา
ก็เลย
ผมก็จะรู้เรื่องงบพอควรแต่ว่าไปไปมาเลิกใช้เรื่องงบเลย
ค่ะ
แล้วก็ใช้กราฟเทคนิคอย่างเดียว
ค่ะ ก็เลยใช้กลายเป็นแมนสต็อกแมนเดย์ที่เชี่ยวชาญเชิงเทคนิค
ครับ ใช่คนเขาก็ ใช่คนจะรู้จักในนามของเทคนิคมากกว่า
ไป เทคนิคมากกว่านะคะ
ครับเพราะเวลาผมโพสต์อะไรพวกนี้ก็จะไปทางเทคนิคแล้วก็ไม่ฟังข่าวเลย
ค่ะ
บางทีผู้อบรมเข้ามาเนี่ยรู้ข่าวเยอะกว่าผมอีก <laughs> ครับ
ค่ะ เออจริงๆแล้วนี่คือทั้งสองท่านเนี่ยก็มีประสบการณ์ในด้านเทคนิคทั้งนั้นเลยใช้เทคนิคแล้วคือจริงๆแล้วเนี่ยเทคนิคเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้ชัวร์100%ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ต้องระมัดระวังอะไรคะสำหรับคนที่จะใช้เทคนิค
อืมครับ
คือต้องบอกว่ามันไม่มีวิธีไหน100%นะ
ค่ะ
อืมครับ
อันนี้อธิบายกันก่อนนะครับเพียงแต่ว่าเรื่องบางอย่างเนี่ยเรามีประสบการณ์ เราก็จะบอกได้ว่าเฮ้ยอันนี้ลองใช้แบบนี้ดูอันนี้ลองใช้แบบนี้ดู
ค่ะ อืม
นักเทคนิคจะต้องมีประสบการณ์แล้วก็จะต้องอย่างผมเนี่ย
ค่ะ
เจอแมนเนี่ย
ครับ
ผมก็จะคุยกับแมน เป็นเด็กจบใหม่ๆผมก็จะคุยกับเขาผมอยากรู้ว่าเขารู้สึกยังไงกับเทคนิค
ค่ะ
ครับ
อันนี้ไอการใช้เทคนิคเนี่ยมันก็จะต้องมีคล้ายๆแบบมันก็คล้ายๆ VI อ่ะ
อืมครับ
มันเหมือนนิยายอ่ะ
ค่ะ
จะต้องผ่านอะไรบ้างผ่านอะไรบ้างผ่านอะไรบ้างจนเจอจุด สำเร็จ
อืม
ซึ่งไอการกว่าจะเจอจุดสำเร็จเนี่ยแต่ละคนไม่เท่ากัน
ค่ะ
อืม
พี่แมนเขาใช้เวลา 2-3 ปีเขาเจอ
ครับ
เราอย่าไปคิดว่าเราจะถึง 2-3 ปีนะเราก็ต้องทำหาคำหาเป้าหมายไปเรื่อยๆ
ทำ
อืม
ทำการบ้านให้หนักขึ้น
ต้องเรียนรู้ ต้องเรียนรู้ต้องทำกันบ้าน
ค่ะก็คือต้องทำการบ้านพี่แมนตอนนี้ยังทำการบ้านอยู่ไหมคะ
ครับ ยังทำอยู่ครับ
ครับอายุป่านนี้ยังทำอยู่พี่ไม่ได้ทำแล้ว
ครับ ใช่ยังทำอยู่ครับอ๋อเหรอครับ
พี่ไม่ไหวแล้ว
<laughs> จริงๆกราฟเนี่ยไม่กราฟเขาต้องบอกว่ากราฟไม่ได้หลอกเรานะเราหลอกตัวเองเรา
ยังไงคะ
เพราะว่าเวลากราฟมันแสดงเนี่ยมันก็แสดงไปตามค่าตัวเลขเนี่ยแหละแต่ว่าเราต่างหากที่มองแล้วก็คาดคะเนไปเองว่าเฮ้ยมันต้องไปต่อหรือมัน
ครับ
ค่ะ
ต้องย่อนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครรู้หลัก cover ทั้งหมดและครบทั้งหมดแล้วเนี่ยจะรู้เองว่าจริงๆแล้วเนี่ยกราฟมีเอาไว้สำหรับวางแผน
อืม
ใช่
นะครับมีเอาไว้วางแผนไม่ใช่มีเอาไว้เดาว่ายังไงนะครับการเดาเดาได้แต่คุณจะต้อง อย่างที่เมื่อกี้พี่เปียกบอกก็คือผ่านเกณฑ์ข้อที่1ข้อที่2ข้อที่3ยิ่งผ่านหลายๆข้อมันก็ยิ่งชัวร์
ใช่
อืม
เห็นไหมครับแต่บางคนไม่เข้าใจบางคนจะรู้สึกว่าเอ๊ะ อยากซื้อเลยอะ
ค่ะ
เทคนิคต้องบอกให้ได้เดี๋ยวว่าซื้อหรือไม่ซื้อมันไม่ใช่อย่างนั้นครับมันเป็นเรื่องของการเอามาวางแผนมากกว่า
บางคนเขาหาแค่นี้เองนะ กราฟให้ซื้อเสร็จลงมาเฮ้ย stop ตรงไหน หาอยู่แค่นี้เอง
ครับ
ค่ะ
บอกเฮ้ยไม่ใช่
ใช่
มันไม่ใช่ทั้ง process
ค่ะ
ครับ
process เทคนิคไม่ใช่แบบนี้
ค่ะ และจริงๆ
ไม่ใช่แบบนี้
process technical จะเป็นแบบไหน จริงๆ รายการ Stop Loss ของเราก็มีการจัดสัมมนาขึ้นด้วยนะคะในเดือนตุลาคมนี้ก็จะมีทั้งสองท่านเนี่ยมาสอนหนังสือเต็ม
ครับ ครับ
ครับ
วันเลยนะคะคุณผู้ชมคะมีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะก็วันแรกเนี่ยจะเป็นพี่แมนก่อน
ครับ ใช่ครับ
นะคะวันเสาร์
ครับ
ที่ 18 ตุลาคม พี่แมนจะสอนอะไรบ้างคะตั้งแต่ 8 โมงถึง 5 โมงเย็นเลย
บอกได้เลยว่าจัดเต็มนะครับผมก็จะสอนตั้งแต่เริ่มปูพื้นฐานตั้งแต่ต้นเลยว่าในรูปแบบบางคนเนี่ยเคยได้ยินคำว่า
ค่ะ
trend line แต่ก็ลากไปอย่างนั้นอะ
ค่ะ
ลากแล้วก็ไม่เปลี่ยนแล้วพอมันหลุดแล้วก็ขายขายแล้วมันก็ไปต่อแล้วก็งงว่า trend line ที่ถูกต้องเนี่ยตกลง trend line ใช้ไม่ได้ใช่ไหมจริงๆ trend line ใช้ได้แต่คุณยังไม่เข้าใจมันทั้งหมดเริ่มตั้งแต่
ค่ะ
trend line เลยพอแท่งเทียนก่อนแท่งเทียนการเรียงตัวของแท่งเทียนแล้วก็มาเรื่อง trend line พอเป็น
ค่ะ
trend line เสร็จแล้วก็จะเป็นเรื่องของ indicator นะครับ indicator เนี่ยบอกได้เลยว่าผมไม่ได้เอาทั้งหมดมายัด ลงไปในคลาสนั้นคือผมเอาเฉพาะจุดที่ผมผ่านการใช้จริงมาแล้วคือบอกตรงๆว่าผมเล่นมาเนี่ยเยอะมาก
ค่ะ
indicator รู้จักเกือบทุกตัวแหละแต่ท้ายสุด
ทดสอบมาหมดแล้ว
ทดสอบมาหมดแล้วแต่ท้ายสุดมันจะตกผลึกเองว่าอ๋อมันใช้อยู่แค่นี้แหละ
ทดสอบมาหมดแล้ว
ค่ะ
indicator ใช้อยู่แค่นี้พอคราวนี้เนี่ยพอผมใช้ indicator นั่นคือเป็นการอ่านจังหวะในการเข้าถ้าเราเข้าจังหวะที่ถูกต้องแล้วแล้วมันเริ่ม run แล้วกำไรเริ่มได้แล้วคราวนี้เนี่ยเราก็ต้องรู้ราคาเป้าหมาย
ค่ะ
มันก็จะเป็นเรื่องของการลาก Fibo อะไรพวกนี้ในการหาราคาเป้าหมาย
ค่ะ
นะครับ
คือคนไม่มีประสบการณ์ไม่รู้จักเทคนิคมาก่อน
ปูตั้งแต่ต้นเลย
มาได้เลย มาได้เลย
เรียนได้ใช่ไหมคะคือปูกันตั้งแต่ต้นเลยสำหรับคนที่อยากเรียนรู้เทคนิคของกราฟนะคะอันนี้คือของพี่แมน1วันเต็มๆ
นะครับ ใช่ ครับ ครับ จริงๆยังมีอีกเยอะเลยพอไล่ไปมันต้องรู้ถึงขนาดว่า cycle เนี่ยตอนนี้คุณอยู่ตรงจุดไหนของ cycle คุณจะได้รู้เพราะว่าวิธีแต่ละแบบมันก็วิธีการเล่นแต่ละจุดของ
ค่ะ
cycle มันก็ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
คุณเล่นแบบตั้งแต่ต้นรอบก็เล่นอีกแบบนึงคุณเล่นตอนปลายก็เล่นอีกแบบนึงเหมือนตอนนี้เซ็ตมันไม่มีใครตอบได้ว่ามันปลายหรือยังแต่มันก็อิ่มตัวในจุดจุดหนึ่งแล้วดังนั้นเนี่ยหลายๆคนนะตอนนี้เนี่ย ไม่รู้เรื่องก็เข้าไปซื้อเสร็จแล้วก็ อย่างที่เมื่อกี้พี่เปียกบอกก็คือโดนถ้ามันโดนทุบลงมาก็คือพวกหุ้นตัวเล็กๆก็จะโดนก่อน
อืม
แล้วเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเล่นแล้วมันขาดทุนเทคนิคช่วยอะไรไม่ได้เลยช่วยไม่ได้ครับเพราะคุณกำลังเข้าตรงปลาย นะครับการเล่นตรงปลายเนี่ยมันต้องมีการ
อืม
cut loss เห็นไหมครับอะไรเงี้ยมันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
นะครับ
แล้วของพี่เปียกค่ะ
ซึ่ง ครับ
เชิญต่อเชิญต่อ
อ๋อป่ะครับจริงๆจะบอกว่า เนี่ยนี่คือเทคนิคที่ผมจะพูดทั้งหมดในวันนั้นก็คือเมื่อกี้ก็มีการคุยกับพี่เปียกแล้วว่าจัดเต็มว่า
คือจัดเต็ม จัดเต็มไปเลย
มีอะไรมั่งผมก็เลยบอกว่าเนี่ยผมสอนงี้งี้ครบหมดแล้วแล้วพี่เปียกจะสอนอะไรพี่เปียกบอกแมนไม่ต้องห่วงพี่เดี๋ยวพี่เอาตัวรอดพี่มีเยอะกว่าพี่แม่พี่มีเยอะกว่าแมนเยอะพี่อยู่มา 50กี่ปีนะไม่ถึง 50ปี
ไม่ต้องห่วงพี่ ครับ 50 ปีแล้วครับ
<laughs> ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ฮะนั่น
คือเผลอหลุด
29 ปีค่ะ 29 ปีใน
อายุนั่นอายุนั่นอายุ
ครับครับ
ตลาดหุ้นพี่เปียกแล้วคะพี่จะสอนอะไรคะวันอาทิตย์เต็มวันของพี่แมนวัน
ครับ
ครับ
เสาร์เต็มวัน
ครับคืออย่างนี้ครับผมบอกอย่างนี้ว่าการเรียนเทคนิคเนี่ยทำไมต้องเป็น2คนนี้
ครับ ครับ
ค่ะ
มันเป็นเขาเป็น generation ใหม่นะครับผมอยากให้มาฟังมุมมอง
ค่ะ
ครับ
และของ
ของ
generation ใหม่ๆนะครับ
ค่ะ
ครับ
ส่วนผมเนี่ยถือว่าลูกอาศัยลูกเก๋า
ใช่ครับ
ค่ะ
ลูกเก๋าก็คือจะต้องมาวางแผน
ครับ
ว่าถ้าเราจะเล่นหุ้นแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยเราจะเล่นยังไงเราจะวางแผนยังไงเวลาขาดทุนแล้วจะแก้ยังไง
ค่ะ อืม
อันนี้คือที่จะสอน
ซึ่งทุกคนต้องเคยเจอขาดทุนกันหมด
ใช่เสร็จแล้วมาดูซิว่ามีวิธีการอะไรที่จะ forecast ไปข้างหน้าได้ไหมว่าเอ๊ะตัวนี้น่าจะไปแค่ไหน
ค่ะ
ครับ
อืม
แล้วก็ ที่จะสอนเนี่ยรับประกันเลยว่า ไม่เคยฟังที่ไหนมาก่อนแน่นอน
ค่ะ
นะครับ
ครับ
เป็น super trick เลย
เป็น super trick นะครับเพรา
ค่ะ
แล้วมีทริคที่
ะ ผมจะสอนเฉพาะ trick เท่านั้น
ครับ
ส่วน สิ่งที่นักลงทุนจะต้องทำมาก็คือช่วงก่อนสักอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ย
ครับ
ช่วยเอาของที่ตัวเองมีอยู่ทั้งหมดที่ตำราก็ได้อะไรก็ได้ที่
ครับ ครับ
อ่านให้เรียบร้อย
ค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วทุกเช้าออกกำลังออกวิ่ง
ค่ะ
ครับ
นะครับคือกลางคืนนอนให้หัวค่ำหน่อย
ค่ะ
แล้วมาเรียน
<laughs> แล้วก็มาเรียน
ครับ ใช่ครับ
นะคะก็หมวยก็จะไปเรียนด้วย
ครับ
ครับ
นะก็ไปเจอกันในงาน
ครับ
นะเราก็จะสอนกัน2วันเต็มนะคะ2วัน2คืนไม่ใช่นะคะ2 วันเต็มๆเช้าตั้งแต่
ใช่2 วันเต็ม 18กับ19 นะครับ
ใช่ค่ะ 18-19 ตุลาคมนะคะตั้งแต่เช้าจรดเย็นเลยนะคะก็มีค่าใช้จ่าย
ครับ ครับ
9,900 บาทนะคะ
ครับ
สำหรับคอร์สนี้ 2 วันเต็มๆที่โรงแรมอมรินทร์วอเตอร์เกตนะคะก็สำรองที่นั่งหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะก็ต้องรีบจองกันหน่อยนะคะต้องมาเรียนรู้เพราะว่าการเรียนรู้นี่ถือว่าเป็นสุดยอดของวิชาเลย
คือบางคนเนี่ยจะบอกว่ามันแพงไปผมไม่แพงนะครับ
ค่ะ
นี่เป็นคอร์สที่ถูกที่สุด
ค่ะ
ใช่ครับ
ดีที่สุดในตลาดตอนนี้ครับ
ครับคุณมาแล้วจะรู้ว่ามันไม่แพง
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ครับ
เอาทิชชู่มาด้วย
แล้ว <laughs> มาทำไม
น้ำตามันไหลไง
ครับ
ซึ้งอ่ะ
ครับเตรียมหนังติ๊กมาด้วยนะครับวิทยากรผู้ไม่ถูกใจก็ส่องเลยนะครับ
วันไหนวันเสาร์ใช่ไหมวันที่พี่แมน
ครับเอาวันอาทิตย์ดีกว่าครับ
ขอบใจมาก
ทิ้งท้ายช่วงนี้อยากจะฝากอะไรกับนักลงทุนบ้างคะพี่เปียกคะ
ครับ ครับ
ครับผมคิดว่าการลงทุนในตลาดหุ้นมันเป็นอะไรที่ต้องฝึกฝน
ค่ะ
ไอการที่ต้องฝึกฝนเนี่ยมันตั้งแต่ที่ภาคทฤษฎี
ค่ะ
ยันภาคปฏิบัติต้องฝึกไม่ใช่เรียนเสร็จแล้ว ก็ไม่ได้ฝึกฝนการฝึกฝนคือลงไปเทรดจริงอะครับ
อืม
จะเริ่มจากเงินน้อยก่อนก็ได้ลองดูว่าไอ้วิธีที่พี่แมนกับพี่เปียกสอนเนี่ยมันโอเคไหม
ค่ะ ค่ะ
แต่โอเคค่อยเพิ่มกัน
อืม
ก็อยากให้ทำอย่างนี้ไปเรื่อยพอร์ตมัน จะโตขึ้น
ค่อยๆโต
cycle ของนักลงทุนที่ผมพูดตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยมันก็คือเกิดแล้วก็หายไปเนี่ยมันจะน้อยลง
ค่ะ
ปัจจุบันนี้เนี่ยก็น้อยลงเยอะแล้วในความเห็นของผมนะครับ
ค่ะ
ใจเนี่ยอยากให้ไม่มีคน
หายไป
ตายออกไปเลยนะครับ
ค่ะเกิดแล้วก็คงอยู่แบบนั้นนะคะพี่
ครับ ครับ
ครับ
แมนล่ะคะ
ก็อยากจะให้หาความรู้ก่อนที่จะลงทุนนะครับเพราะว่าทุกบาททุกสตางค์ที่เราหามาเนี่ยหามาบางทีก็บางคนก็หามาอย่างยากลำบากแต่ปรากฏว่าพอหามาปุ๊บมาลงกับหุ้นแล้วก็ขาดทุนแล้วก็จะรู้สึกว่าตลาดหุ้นนี่มันไม่สวยหรูเลยจริงๆท้ายสุดแล้วจริงๆแล้วเนี่ยคุณพลาดเองต่างหากที่คุณไม่มีความรู้แต่คุณเอาเงินมาลงทุน
อืม
นะครับใครลองมีความต้องลองให้มีความรู้ก่อนแล้วพอเป็นลงทุนเนี่ยอย่างน้อยๆเวลาคุณพลาดเนี่ย พอคุณพลาดปุ๊บมันยังเป็นต้นทุนในความเขาเรียกว่าต้นทุนความรู้นะครับเอาสิ่งที่พลาดเนี่ยมาปรับปรุงประยุกต์ใช้แล้วก็ สร้างกำไรต่อไปนะครับ
ค่ะแล้วก็สิ่งสำคัญเลยก็คือจะต้องลงสนามแล้วก็ต้องฝึกฝนให้มากๆนะคะไม่ว่าเราจะเรียนทฤษฎีอะไรมาถ้าหากว่าเราไม่ฝึกฝน
ครับ ใช่ ครับ
ก็ไม่มีประโยชน์อะไรด้วยวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะพี่เปียกณัฐวัฒน์
ใช่ครับ
ครับผม
อ้นรัตน์
ครับ
ครับ
นะคะแมงเม่าสำราญค่ะขอบพระคุณค่ะ
ใช่ครับ
ครับ
ขอบคุณครับพี่ครับ
ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะสำหรับการจองสัมมนานะคะเดี๋ยวติดตามรายละเอียดได้ตามโฆษณาหลังจากนี้เลยนะคะแล้วช่วงนี้เราจะไปพักโฆษณากันก่อนสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะกลับมาพบกันในช่วงของ The Investor ค่ะ
คลินิก Stop Loss Season 4 สัมมนาสุดยอดเทคนิคเรียนกราฟ ใช้เป็นกำไรจริง เจาะลึกแบบ Advanced ไปกับ 2 นักลงทุนขั้นเทพ ครูแมน อัครพงษ์ขวงธนชัย Stock Man Day กับหลักสูตรสุดยอดเทคนิคกราฟหุ้น และครูเปียกณัฐวัฒน์อ้นรัตน์เจาะลึก Super Trick สัมมนาเข้มข้น 2 วันเต็ม 18-19 ตุลาคมนี้ที่โรงแรมอมารีวอเตอร์เกต บัตรราคา 9,900 บาท รับจำนวนจำกัด สอบถามรายละเอียดพร้อมสำรองที่นั่งโทร 02 338 3000 กด 3